เอียด เทียบสัดส่วนกันอีกครั้งหนึ่งครับ31กับ29ครับ167กับ173ก็บอกว่าอย่าเดี๋ยวดูคู่นี้ครับ ว่าจะทำอย่างไรครับคุณมารุตครับ
คุณพ่อน้องกำปั้นนี่แหม่หนักเร็วแรงอยู่แล้วครับนั่นแหละครับโอ้โหอัดใส่เลยครับดูครับโชว์น้องกำปั้นแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห
โอ้ โห วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับดุจริงๆครับ ยังมึนยังงงอยู่ครับกอนซาเลส เผลอได้ที่ไหนครับโกลแบบนี้เอาครับยังไงก็ต้องนับถึง8ครับเปาตุกสิทธิชัยอินเอียด โอ้โห ทีเด็ดเลยครับยอดวิทยาปลดล็อกได้แล้ว โอ้โหวันนี้ดุจริงๆครับเอาครับวินาทีทองครับกับเวลาที่เหลือเยอะพอสมควรโอ้โห
โอ้โห
คว่ำไปเลยครับ โอ้โห นี่ครับเอกลักษณ์ของยอดวิทยาครับ โอ้โห ภาพช้ากันครับเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห
ตัดล่างนะครับลำตัวครับ
ตัดล่างแล้วดูครับขวาขึ้นบนครับป๊อกเข้าไปครับโอ้โหแทบจะร่วงเลยครับตามด้วยอัปเปอร์คัตอีกหมัดหนึ่งครับ
โอ้
นี่เป็นนับสุดท้ายครับ
ดูครอสขวาดีครับซ้ายตัดลำตัวครับดูครอสขวาขึ้นบนนะครับ นี่ครับดอกนี้นะครับโอ้โหดูครับแล้ว 3-4 หมัดเต็มเต็มทั้งนั้นเลยครับคว่ำหน้าครับภาพช้ากันครับเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห
ตัดล่างนะครับลำตัวครับ
ตัดล่างแล้วดูครับขวาขึ้นบนครับป๊อกเข้าไปครับโอ้โหแทบจะร่วงเลยครับตามด้วยอัปเปอร์คัตอีกหมัดหนึ่งครับ
โอ้
นี่เป็นนับสุดท้ายครับ
ดูครอสขวาดีครับซ้ายตัดลำตัวครับดูครอสขวาขึ้นบนนะครับ นี่ครับดอกนี้นะครับโอ้โหดูครับแล้ว 3-4 หมัดเต็มเต็มทั้งนั้นเลยครับคว่ำหน้าครับ เดี๋ยวดูคู่นี้ครับ ว่าจะทำอย่างไรครับคุณมารุตครับ
คุณพ่อน้องกำปั้นนี่แหม่หนักเร็วแรงอยู่แล้วครับนั่นแหละครับโอ้โหอัดใส่เลยครับดูครับโชว์น้องกำปั้นแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห
โอ้ โห วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับดุจริงๆครับ ยังมึนยังงงอยู่ครับกอนซาเลส เผลอได้ที่ไหนครับโกลแบบนี้เอาครับยังไงก็ต้องนับถึง8ครับเปาตุกสิทธิชัยอินเอียด โอ้โห ทีเด็ดเลยครับยอดวิทยาปลดล็อกได้แล้ว โอ้โหวันนี้ดุจริงๆครับเอาครับวินาทีทองครับกับเวลาที่เหลือเยอะพอสมควรโอ้โห
โอ้โห
คว่ำไปเลยครับ โอ้โห นี่ครับเอกลักษณ์ของยอดวิทยาครับ โอ้โห ภาพช้ากันครับเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห
ตัดล่างนะครับลำตัวครับ
ตัดล่างแล้วดูครับขวาขึ้นบนครับป๊อกเข้าไปครับโอ้โหแทบจะร่วงเลยครับตามด้วยอัปเปอร์คัตอีกหมัดหนึ่งครับ
โอ้
นี่เป็นนับสุดท้ายครับ
ดูครอสขวาดีครับซ้ายตัดลำตัวครับดูครอสขวาขึ้นบนนะครับ นี่ครับดอกนี้นะครับโอ้โหดูครับแล้ว 3-4 หมัดเต็มเต็มทั้งนั้นเลยครับคว่ำหน้าครับ
Out Red Corner ยอดวิทยาสันติมวยไทยยิมนี่คุณพ่อน้องกำปั้นนะฮะสุดยอดมากๆครับนี่มีเสื้อมาให้ดูด้วย สันติมวยไทยยิมครับ สุดยอดจริงๆ